สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มุนไม่ได้เข้าป่าบลูเบอร์รี่เลยทุกคน ฝนตกหนักมากเมื่อคืนป่ามันเปียกไง มันก็เลยเปลี่ยนใจวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บ redcurrant นะคะ วิวสวยมากเลยทุกคน redcurrant เก็บฟรีนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู นี่อยู่ตรงนี้เอง อันนี้เป็นชายหาดของเมืองอิมาตรานะทุกคน เมืองแถวที่มุนอยู่เนาะ แล้วก็ข้างหลังมุนก็จะเป็นไอ้นี่ เป็นต้น redcurrant ภาษาฟินเขาเรียกอะไรนะ ปูนาอะไรวะ ปูนา <laughs> โอ้เรียกไม่ถูกเดี๋ยวมันขึ้นชื่อให้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันเขียนให้เนาะ เนี่ยทุกคนเก็บฟรีนะคะ ของไม่มีเจ้าของนะ เก็บฟรีๆเลยดูค่ะ อุ้ยสะออนสะออนอุ้ยดกมากเลยมันอยู่ใกล้น้ำเนาะ มันไม่แห้งไม่แล้งดูสิ อุ้ยสะออนค่ะบุงเนี่ยจริงๆอันเนี้ยเขาปลูกตามบ้านนะทุกคนแต่ว่าบ้านมุนไม่มีนะคะ บ้านมุนจะมีเป็น black currant นะคะ แต่ว่าไอ้ red currant อย่างเงี้ยบ้านมุนไม่มี มีคนเก็บไปขายนะ แต่ว่ามันก็ขายไม่ค่อยไอ้นี่หรอก เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ค่ะ คือเขาจะมีกันตามบ้านไง เยอะมากเลยมันให้ดูเดี๋ยวมันสลับกล้องดีกว่าเนี่ยค่ะทุกคน สะออนเนาะจ้าเบิ่งแน่โอ้ย ดกคักดกแน่ สุดๆอะ สุดๆเลยดูสิ โอ้โห ดูแต่ข้างล่างเราจะไม่เอานะ เราจะเก็บให้มันอยู่ข้างบนหน่อย หุยพูดนะ ตรงนู้นก็มีอีกนะทุกคน เบิงค่ะเบิง สุดยอด มันไม่มีคนสนใจเลยนะ คนฟินเขาก็ไม่ได้แบบว่า เขาไม่ได้มาหัวซาเลยนะคะ <laughs> เขาจะเอาบ่หัวซาเนาะจากเฮากับแบบว่ามาเก็บเอา ดูมันแห้งล่ะ อากาศมันร้อนมากนะทุกคนดู รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคน อร่อยดีค่ะ คนไทยเราจะเอาไปทำอะไรกินรู้ไหมทุกคน จะเอาไปทำกินกับพริกเกลือ ใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลา พริกป่น กะปินิดนึง ผงชูรสลง แล้วก็เอานี้ลงไปโรย แล้วก็เอาช้อนตักซด อุ้ย แซ่บ <laughs> แต่ฝรั่งงงนะ กินอะไรกัน ฝรั่งงง อร่อยทุกคน มันจะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวาน เริ่มเคี้ยวเลย ละลายในปาก อร่อย แซ่บ เปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนอะไรบ้านเราวะ เดี๋ยวนะ นึกไม่ออกอ่ะ นึกไม่ออกเหมือนอะไรบ้านเรา โอ้อร่อยอ่ะยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยเก็บใส่ปากก่อน เดี๋ยวให้ดูรอบๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางคนมาเดินเล่นนะคะตรงนู้นก็จะเป็น หาดที่เขามาว่ายน้ำกันตรงนู้นนะคะเดี๋ยวมันพาไปดูนะ มีต้นแอปเปิลด้วยนะ เดี๋ยวจะไปจิกแอปเปิลเขาด้วย ข้างนอกอ่ะตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลต่อ จ๋าลูก
Tulee auto.
ก็แต่ไอติเก็บยังไม่เสร็จเลยลูก ลูกสาวก็มาตาม <laughs> ช่วยแม่เก็บไหมล่ะ
Ja.
อ่ะ ไปเก็บตรงนู้นสิลูกไปเก็บต้นนู้นไป ต้นนู้นต่ำๆมาลูกตรงนี้มันเก็บยาก ของฟรีค่ะ ของฟรีมีที่ไหนมีที่ฟินแลนเดอร์ค่ะ นี่เก็บไปคนก็เดินมอง <laughs> แต่ฝรั่งเขาไม่ค่อยสนใจหรอกที่เนี่ยบลูเบอร์รี่ก็เก็บฟรีเนาะเก็บขาย
Äbä, äbä, äbä. Äiti.
จ๋าลูก เดี๋ยว ไป
Eikö toi ole väärinpäin?
เอ๋
Kato.
ไอติรู้แล้วลูกไอติตั้งอย่างนี้เอง
Moikka kaikki.
<laughs> ลูกสาวก็มากวนจริงๆ เอาถังมาให้แม่อะ
Okei.
เอาวางไว้ตรงนี้แม่เอื้อมไม่ถึง เขามีขายนะทุกคนอันนี้มีขายที่ตลาดนะคะบ้านใครมีเขาเก็บไปขายกัน ราคาก็ไม่แพงนะ ลิตรละเท่าไหร่3 ยูมั้งเคยเห็น3 ยู 4 ยู ถ้ามาไม่ทันนี่ก็ร่วงทิ้งนะทุกคนดีนะมุนมาทัน ปกติไม่ได้มาแล้วปีที่แล้วไม่ได้มาเพราะว่า มัวแต่เข้าป่าบลูเบอร์รี่ ไม่มีเวลา ร่วงทิ้งหมดอ่ะ ชิมชิม <laughs> แซ่บ เดี๋ยวเราเปลี่ยนต้นดีกว่าทุกคน เปลี่ยนต้นกันดีกว่ามาต้นนี้ดีกว่า นี่ ต้นนี้ดีกว่า คุณน่ะ ดกคักดกแน่ ดีนะมาทันเนี่ย ดีนะมันมาทัน ฝรั่งเขาก็ไม่ได้มาสะออนกับเราเนาะ <laughs> เขาละสะออนอยู่ว่าสั่น เขาเจ้าละย่างไกลไปไกลมาแบบว่า ย่างออกกำลังกายแม่จ้ะเขาเจ้าก็บ่ได้มาสนใจปานใด เขาละสนใจอยู่ว่าสั่น พอแล้วล่ะทุกคนกินไม่หมดแล้วค่ะ กินคนเดียวเนาะ เดี๋ยวก่อนกลับมันให้ดูวิวซะหน่อยวิวตรงนี้ค่ะเป็นวิว เป็นหาดชายอะไรชายหาด <laughs> หาดชาย ชายหาดเข้ามาว่ายน้ำกันทุกคนวิวสวยนะ ถ้าวันแดดออกอะสวยมากเลย เนี่ยค่ะ ขึ้นไปทางนี้ก็มุนจอดรถไปตรงนู้นนะคะ ลืมเล่าให้ฟังเมื่อวานมีข่าวทุกคน คน ไทยที่มาเก็บเบอร์รี่นะคะติดโควิด10 คนปะนะ ไม่รู้อยู่เมืองไหนมันจำไม่ได้แล้ว น่ากลัวมากเลยไม่รู้ว่าติดจาก เมืองไทยมาหรือว่าติดที่นี่นะทุกคนตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มระบาดหนักเหมือนกัน นี่ตรงนี้เป็นทุ่งข้าวอะไรไม่รู้ อากาศดีมากเลย <laughs> ถ้าแดดออกเราจะอากาศดีกว่านี้เนาะอยากจะพาไปเหลือเกินแต่ว่าลมมันแรงอะทุกคนเดี๋ยววันหลังมันมาใหม่ดีกว่าเนาะ เจอกันนะคะทุกคนคลิปหน้าสวัสดีค่ะ